ธีรกรเรืองช่วยนะครับผม B-Boy Idol Gen 3 B-Boy Assemble นะครับวันนี้ขออนุญาตเอารูปที่เป็นผลลัพธ์เมื่อเช้านะครับมาแชร์กับเพื่อนๆดูเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง challenge 14 วันคือแบบทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะครับส่งการบ้านกันคึกคักมากนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทางตัวผมเองด้วยลูกทีมด้วยแล้วก็หลายๆคนที่จะดึงชวนเราเข้ามาทำกิจกรรมด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับก็โค้ชปูละไมไซตันแล้วก็โค้ชพี่เอกสมชายพรชัยครับขอบคุณโค้ชผู้สอนงานทุกท่านนะครับโค้ชใน staff ห้องการเรียนรู้ของเราทุกห้องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ห้องThe Team นะครับห้องProduct Expert นะครับ Start Up The Team หรือว่าจะเป็น TogetherDNA Online Academy นะครับก็ใครที่มีลูกทีมมีอะไรก็สามารถที่จะส่งรายชื่อหรือว่า inbox เข้าไปเรียนรู้ได้นะครับผมผ่านทางผู้นำนะครับแล้วก็ขอบคุณแบบอย่างนะครับขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะครับความรู้ต่างๆนะครับโค้ชพิติพิดินแล้วก็แบบอย่างที่ดีนะครับสำเร็จได้ให้เราเห็นจริงๆเลยนะครับผมก็โค้ชพี่นุ๊กกับพี่นุ้ยนะครับขอบคุณพี่วันโชติกวันนะครับที่ จะตั้งบริษัทดีๆนะครับแล้วก็คัดสรรผลิตภัณฑ์คัดสรรโรงงานผลิตนะครับสมกับที่ว่าเราสามหายจริงๆนะครับก็ขอบคุณพี่วันด้วยนะครับนะครับ พี่โอก็ แนะนำตัวนะครับก็เผื่อบางทีว่าเพื่อนใหม่ที่ยังไม่รู้จักนะครับก็เดี๋ยวแนะนำตัวว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบออกกำลังกายนะครับผมก็จะล่ำๆนะครับแล้วก็พอปรับเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรมในเรื่องการออกกำลังกายต่างๆมานะครับก็จะได้เห็นได้ว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องโภชนาการอาหารก็จะได้ประมาณนี้หัวก็ยังโตเหมือนเดิมนะแต่ว่าพุงก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ทำไมตัวเล็กลงนะครับกล้ามเนื้อหายหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการเรียกว่าพฤติกรรมที่ ไม่ถูกต้องนะครับโภชนาการอาหารไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็นะครับได้ การดูแลนะครับกับโค้ชปูกับโค้ชเอกนะครับได้ปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องโภชนาการอาหารก็ทำให้เริ่มมีผลลัพธ์นะครับเริ่มมีซิกแพคขึ้นนะครับแล้วก็ได้เข้าห้องนะครับการเรียนรู้นะครับสื่อต่างๆนะครับแล้วก็อบรมนะครับจากสื่อของบริษัทต่างๆนะครับก็เรียนรู้นะครับก็จนมีผลลัพธ์นะครับที่เรียกว่า เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าวิถีชีวิตต่างๆอะไรเราก็เปลี่ยนไปนะครับก็ทำให้ตอนทุกวันนี้นะครับก็ดีขึ้นมั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถ่ายรูปตัวเองทุกวันรัวๆเลยนะครับก็เหมือนกับที่เพื่อนๆนะครับน้องๆหลายๆท่านนะครับที่ ทำกิจกรรมอยู่ทุกวันนี้ก็คือแบบรักแล้วก็หลงในหุ่นตัวเองมากๆนะครับก็วันนี้นะครับก็เหมือนที่แม่นุ่นพูดเมื่อกี้เลยนะครับว่าตื่นเต้นนะครับใครที่เป็นสายโฟลวันนี้นะฮะใครที่ชอบโปรโมชั่นชุดนี้นะครับเชื่อว่านะครับทุกคนก็ต้องนั่งรออยู่ไม่แพ้กับชุดชาไทยของเราเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่โอจะมาพูดว่าการที่เราสุขภาพดีวันนี้เนี่ยครับ มันกินแต่โปรตีนได้ไหมหรือว่าเราเอาแต่เรื่องของแค่ออกกำลังกายได้ไหมอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาขยี้ให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยด้วยวิถีชีวิตของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเร่งรีบก่อนที่จะโควิดเนี่ยเรารีบ เลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานวิถีชีวิตทานอาหารไม่เป็นเวลานะครับแล้วก็แถมทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ด้วยเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งคัดสรรอาหารนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทานเข้าไปเนี่ยกลับได้มาเป็นพวก เส้นใยอาหารเนี่ยต่ำแล้วก็ไขมันสูงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ห่วงในเรื่องของคุณภาพอาหารและเราห่วงในเรื่องของปริมาณแล้วก็เรื่องของเวลาที่จะให้มันทันท่วงทีแค่นั้นเองนะครับ บางครั้งเนี่ยการที่เรารีบมากจนเกินไปเหมือนบางคนไปทำงานตอนเช้าเนี่ยก็มีโอกาสที่ ท้องผูกนะครับนั่งนานไม่ได้นะครับต้องเดี๋ยวไปตอกบัตรไม่ทันทำงานไม่ทันนะครับก็เป็นเรียกว่าสภาวะพอเผชิญกับความเครียดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาวะความเครียดจากตัวเราเองนะครับหรือว่าสภาวะของสิ่งแวดล้อมนะครับสารพิษต่างๆที่เราทานเข้าไปที่เจือปนมาจาก อาหารต่างๆนะครับรอบตัวเราหมดเลยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยคิดว่าจะสุขภาพดีได้โดยที่เราไม่ หลีกเลี่ยงการทานเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย หนึ่งในส่วนประกอบสำคัญที่สุดในมื้ออาหารของเราเนี่ยนะครับหรือว่าในส่วนที่เราเรียกว่า ไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารเนี่ยถามว่าวันนี้ไฟเบอร์หรืออาหารเนี่ยสำคัญยังไงนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มหันมาสนใจในเรื่องพวกนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วยทำให้ระบบทางเดินอาหารเนี่ยดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับถ่ายหรือว่าการทำงานของระบบ การถ่ายแล้วเป็นปกตินะครับแล้วก็ป้องกันการโรคลำไส้หรือว่าเลื่อนขั้นหนักนะครับสาย ธรรมชาติเหมือนอย่างพี่โอ๋เมื่อก่อนเลยก็คือเป็นโรคริดสีดวงนะครับก็อันนี้ก็คือลักษณะของเราที่ค่อนข้างจะทานที่ไฟเบอร์น้อยแล้วก็ทานเป็นอาหารธรรมชาติเป็นพวกทานเนื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เรานะครับเกิดภาวะที่ เป็นโรคได้นะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยเกือบแล้วนะครับนี่เกือบแล้วถ้าไม่เจอรีบอลนี่อนาคตนี่ ไม่แน่นานนะครับการันตีไม่ได้นะครับว่าจะเป็นไหมนะครับเพราะว่ากินไก่ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลนะฮะเพื่อต้องการได้โปรตีนนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคอ้วนด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราทานไฟเบอร์เยอะนะครับจะทำให้เราลดในเรื่องของการดูดซึมต่างๆนะครับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะครับควบคุมระดับ การย่อยนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มนานนะครับก็ทำให้เรานะครับลดไขมันได้ดีที่เองแล้วก็ช่วงนี้เลยนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเรื่องการทานไฟเบอร์นะครับเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันนะครับก็เป็น ภูมิคุ้มกันด่านแรกเลยนะครับที่จะเราจะเจอกับสภาวะที่เรียกว่านะครับโรคระบาดหรือว่าโรคติดต่อตอนนี้ก็คือว่า โควิดนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับต่อการควบคุมนะครับของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับช่วยเพิ่มนะครับความหนืดทำให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยดูดซึมได้ช้านะครับแล้วก็ชะลอ การดูดซึมน้ำตาลนะครับที่เป็นกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดนะครับแล้วก็การทานไฟเบอร์ ในปริมาณที่เพียงพอนะครับยังสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะครับผมแล้วทีนี้นะครับ เกณฑ์ของการทานเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะทานเป็นพวกข้าวนะครับเป็นผลไม้เป็นผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราได้ไฟเบอร์มานะครับแต่ว่าด้วยเกณฑ์ของกรมอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่านะครับถ้าเทียบกับเมื่อเราตักผักนะเป็นช้อนนะครับผักเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ประมาณ 4-6 ทัพพีแค่นั้นเองนะครับส่วนผลไม้เนี่ย 3-5 ส่วนนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องทานให้ได้มากกว่า 7 ส่วนต่อวันนะครับแต่พอ เขาสำรวจนะครับในช่วงวัยอายุต่างๆกันนะครับปรากฏว่าไม่มีกลุ่มใดเลยนะครับที่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของการทานนะครับไฟเบอร์ให้ได้ตามปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันนะครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันยากเนาะการที่จะทานแม้ว่าเราจะทานผักให้ได้ปริมาณ400กรัมอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างยากทีเนี้ยก็นะครับมีงานวิจัยออกมาว่านะครับผู้บริโภคนะครับกากใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์เนี่ยอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยน้อยกว่ากลุ่มคนที่ไม่บริโภคเนี่ยน้อยกว่าถึง 28% นั่นหมายความว่านะครับคนที่ทานไฟเบอร์ได้อย่างเพียงพอเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยน้อยลงนะครับส่วนนะครับการบริโภคนะครับกากใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์เนี่ยเพิ่มวันละ10 กรัมยังสามารถช่วยนะครับลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับซึ่งมะเร็งลำไส้ก็เราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันน่ากลัวโอเองนะครับ ก็มีญาติผู้ใหญ่นะครับคนรอบตัวนะครับก็ได้เห็นว่าเป็นโรคนี้แล้วนะครับต้องผ่าตัดลำไส้นะครับต้องคือง่ายๆว่าต้องเอาลำไส้มาล้างแล้วก็ผ่าตัดตัดต่อใหม่แล้วในช่วงระยะเวลาที่เราต้องดูแลรักษาครับมันต้องเอา ลำไส้ใหญ่ไปเป็นถุงนะครับถุงอุจจาระมาไว้ข้างนอกครับมาแปะไว้ตรงข้างท้องซึ่งมันเป็นอะไรที่เรียกว่าแบบทรมานมากๆนะครับซึ่งเราสามารถป้องกันได้นะครับทีนี้เรามาดูอาการเบื้องต้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ท้องเสียนะครับท้องผูกเรื้อรังเนี่ยครับอันนี้ก็เรารีเช็คได้นะครับว่าคนรอบข้างเราหรือว่าใครนะครับที่เป็นแบบนี้อยู่นะครับมีก้อนอยู่ในช่องท้องอาจจะต้องมีการลักษณะของการบีบหรือว่ามีคลำดูนะครับแล้วก็ น้ำหนักลดอย่างฮวบฮาบหรือว่าอุจจาระออกมาเป็นเลือดนะครับแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยมีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้นะครับก็สามารถที่จะเราเช็คดูก่อนได้นะครับแต่วันนี้นะฮะ มีอาการหลายๆอย่างนะครับที่เรา ได้ก่อนแล้วรู้ได้ก่อนอย่างเช่นเราเช็คอาการได้ว่าปากแห้งปากเปื่อยลมหายใจมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นตัวอย่างรุนแรงนะครับหรือว่า มีไข้นะฮะหรือว่าเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเบื่ออาหารนอนไม่ค่อยหลับนะครับอันนี้เกิดอาการจากคนที่นะครับทานไฟเบอร์น้อยสภาวะเสี่ยงต่อการมีสารพิษสะสมอยู่ในร่างกายเยอะนะครับ โรคมะเร็งลำไส้โรคมะเร็งตับและโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับเกิดจากน้ำดีนะครับเกิดจากเรียกว่าน้ำดีนะครับในตับอะไรพวกนี้นะครับปวดเมื่อยตามร่างกายนะปวดตามข้อตามกระดูกตามรูมาตอยนะครับอันนี้นะครับสามารถที่จะ ช่วยได้นะครับเราสามารถที่จะ recheck เบื้องต้นได้ก่อนนะครับ ผมไปเจอความรู้ไปเจอข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆฟังมันไม่ได้เป็นข้อมูลอะไรใหม่มากแต่ว่าบางทีเราอาจจะลืมไปนะครับบางทีแพทย์นะครับ เคยเขียนโพสต์นี้เอาไว้นะจากคุณหมอนะครับบอกว่าอันตรายจากอุจจาระตกค้างในลำไส้ของคนทั่วไปนะครับนี่คือคนทั่วไปนะครับ ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็คุณหมอพรทิพย์ก็เคยเขียนไว้ใน Instagram หรือว่าเคยเขียนไว้ในโพสต์ส่วนตัวของคุณหมอเลยนะครับว่า เขียนไว้ว่านะครับเวลาผ่าศพนะครับเจออุจจาระตกค้างในลำไส้เนี่ยอย่างน่าตกใจบางศพเนี่ยมีอุจจาระตกค้างถึง10 กิโลเลยทีเดียว ฟังแล้วขนลุกไหมครับเพื่อนๆเราไม่รู้เลยว่าในร่างกายเราที่น้ำหนักที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยครับมันมีอุจจาระที่มันถ่ายไม่ออกที่มันเป็นตะกรังเกาะอยู่ตรงลำไส้ใหญ่ของเราอ่ะเยอะถึง10 กิโลเลยอ่ะ มันผมฟังผมเห็นแล้วผมตกใจเลยนะทีแรกก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับแล้ววันนี้เราแก้ยังไงเราแก้ยังไงนะครับเขาบอกว่าผู้หญิงควรทานไฟเบอร์นะครับให้ได้ปริมาณ25กรัมต่อวันนะครับผู้ชายควรทานได้ประมาณ35กรัมต่อวันก็อย่างน้อยๆก็ประมาณ1กำมือใช่ไหมนะครับแต่ว่าในสัดส่วนของผักของพืชแต่ละชนิดหรือว่าผลไม้แต่ละชนิดก็มีปริมาณของไฟเบอร์ไม่เท่ากันอีกนะครับทีนี้ถ้าเราจะทาน ยังไงเห็นไหมครับว่าพืชผักแต่ละชนิดเนี่ยมีไฟเบอร์ไม่เท่ากันนะครับก็อย่างผักผลไม้เนี่ย400 กรัมเนี่ยก็คือโอ้โหแบบเยอะเยอะมากอ่ะไหวจะเคี้ยวไหมกินวันหนึ่งอ่ะได้แต่ถ้ากินทุกวันนะครับถามใจตัวเองก่อนนะครับว่ากินได้หรือเปล่านะครับรวมทั้งรสชาติด้วยอะไรด้วยนะครับนี่ยังไม่รวมโปรตีนยังไม่รวมที่เป็น โปรตีนวันหนึ่งต่อการคำนวณต่อร่างกายอีกนะโอ้โหนี่รวมผักก็อีกไฟเบอร์ก็อีกโอ้โหผมว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละวันแต่ละวันเนาะโอเคนะครับวันนี้เขาเลยจะมีข้อมูลนะครับวันนี้ก็เลยจะเอาข้อมูลดีๆมาแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าบางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับวันนี้เราทบทวนพร้อมไปกับโค้ชพี่โอด้วยเลยแล้วกันนะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้นะโฟลเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆนะครับได้ทานกันอยู่แล้วหรือว่าจะไปแนะนำคนอื่นก็ดีนะครับวันนี้เนี่ยส่วนประกอบสำคัญที่สุดก็คือว่าใครรู้บ้างครับว่าจุลินทรีย์ในร่างกายของเราเนี่ยจุลินทรีย์เรียกว่าอะไรนะพิมพ์มาแล้วพี่โอไม่เห็นนะแต่ว่าพิมพ์มาเดี๋ยวพี่โอจะไปอ่านย้อนหลังนะครับนะแล้วพิมพ์มาอะไรแต่อย่างอื่นไม่รู้แต่อาหารของ จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราอ่ะเรียกว่าพรีไบโอติกนะครับแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคือพรีไบโอติกชั้นดีเลยนะครับแล้ว บริษัทนะครับที่ นะครับบริษัทที่ นำหรือว่าจะผลิตเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเบเนโอนะครับซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันนะครับที่ผลิตนะครับสคริปต์ให้กับเรานะครับพาราตินอสนั่นแหละครับนั่นแหละครับอันนั้นคือบริษัทในนี้ครับมาจากประเทศเบลเยียมนะครับช่วยถามว่าช่วยในเรื่องอะไรนะครับผลิตจาก รากนะครับชิคอรี่นะครับเรียกว่าอินูลินนะครับฟรุกโตลิโกซิคาไรนะครับนะครับช่วยในเรื่องของการขับถ่ายสมดุลนะครับกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับเรียกว่านะครับเป็นอาหารให้กับเจ้า นะครับโปรไบโอติกจุลินทรีย์ในร่างกายของเรานั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นพรีไบโอติกนะครับเป็นใยอาหารให้กับเจ้าอาหารนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับอินูลินนะตัวนี้นะครับก็ นะครับ ยังได้รับการรับรองจากนะครับ ประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็ นวัตกรรมนะครับช่วยในเรื่องของถามว่าเวลาเราทานอาหารเข้าไปนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะทำให้คาร์โบไฮเดรตที่ไม่สามารถที่จะกลุ่มดูดซึมเข้าเป็นพลังงานได้เนี่ยนะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะให้พลังงานได้นั่นเองคือว่าให้มันดูดซึมได้น้อยลงนั่นเองนะครับหรือหากเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับพบว่านะครับในทางเดินอาหารนะครับไม่มีเอนไซม์นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะไปเป็นเอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรตนะครับนั่นเองนะครับแล้วก็ยังทำให้นะครับน้ำตาลนะครับที่เราทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็น จากผลไม้ไม่ว่าจะเป็นจากอาหารอะไรต่างๆนะครับเป็นโมเลกุลเดี่ยวซึ่งถ้าเป็นโมเลกุลเดี่ยวก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทำให้ร่างกายนะครับไม่ถูกดูดซึมนะครับนำไปใช้เป็นสารอาหารในร่างกายได้อย่างแน่นอนแล้วก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อดีนะครับข้อดีของโฟลเลยนะครับก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วคือว่าไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสำหรับใครที่ ทานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ต้องการให้อินซูลินฉันหลั่งหรือบางทีปิดปากไปแล้วหลัง6 โมงเย็นอะไรไปบางคนกลัวบอกว่าเดี๋ยวอินซูลินจะหลั่งนะครับบอกว่าตัวนี้นะครับทำให้น้ำตาลเนี่ยเพิ่มในเลือดเนี่ยครับน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนที่กลัวว่าจะทานแล้วทำให้อินซูลินเบี่ยงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ใน หรือว่าในลำไส้ของเราเนี่ยนะครับเพิ่มปริมาณได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับนั่นก็มาดูประโยชน์นะครับในส่วนของเรื่องของสุขภาพนะครับก็เพิ่มกากใยนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับมีกากใยมากยิ่งขึ้นนะครับช่วยลดอาการท้องผูกนะครับขับถ่ายง่ายนะครับใครที่ทานแล้วผมเชื่อได้เลยว่ามันคือสวรรค์ใครที่เคยเป็นโรคริดสีดวงมันคือสวรรค์ครับเหมือนตัวผมเองนะครับก็คือเมื่อก่อนถ่ายลำบากมากนะครับถ่ายออกมาเนี่ยก็คือแบบคือทรมานนะพูดง่ายๆใครที่เคยเป็นจะรู้นะครับแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบ สบายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของจุลินทรีย์ในร่างกายนะครับก็ทำให้นะครับเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในร่างกายทำให้เราสามารถที่จะ มีจุลินทรีย์ตั้งแต่ส่วนต้นจนถึงบริเวณส่วนปลายของลำไส้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับดูดซึมวิตามินและธาตุนะครับวันนี้นะครับ ถ้าใครที่ ทานโปรตีนแล้วหรือว่าทานวิตามินและธาตุแล้วนะครับยังดูดซึมไม่ดีค่าร่างกายยังไม่ดีนะครับให้มาดูที่ลำไส้นะครับวันนี้ลำไส้เราดีหรือยังนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าการที่จะลำไส้จะดีและดูดซึมได้ดีนะครับก็ต้องมีจุลินทรีย์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ยังช่วยสำหรับคนที่ต้องการที่จะ management ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ รักษาแคลอรี่ได้ต่ำนะครับรสชาติแล้วก็ลักษณะคล้ายไขมันเนี่ยคือโอเคมันสามารถทำให้ร่างกายได้ดูดซึมไขมันได้ช้าลงแล้วก็ดูดซึมได้น้อยนะครับลดความอยากอาหารนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของกากใยแล้วครับแล้วก็เป็นวุ้นนะครับก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยอิ่มได้นานนั่นเองแล้วก็สำหรับคนที่ควบคุมในเรื่องของน้ำตาลในเลือดหรือว่าคนที่กำลังไดเอทอยู่นะครับก็ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับแล้วก็ลดและมีผลน้อยมากนะครับกับน้ำตาลในเลือดแล้วช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและยัง คนที่ เป็นโรคเบาหวานนะครับประเภทที่2นะครับก็ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นไซเลียมฮัสนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยก็คือสามารถพองตัวได้ถึง25เท่ามาจากอินเดียนะครับเมื่อกี้มาจากเบลเยียมอันนี้มาจากอินเดียนะฮะลักษณะคล้ายเจลวุ้นไม่มีรสนะครับทำให้รู้สึกว่าเราอิ่มท้อง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าพอเวลาเราชงโฟลเข้าไปปุ๊บทิ้งไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะโฟลไอ้เจ้าตัววุ้นพวกนี้นะครับจะเข้าไปนะครับเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับ ลำไส้เรานะครับแล้วก็หล่อเลี้ยงลำไส้เรานะครับให้เป็นทางผ่านของกากใยอาหารนะครับแล้วก็ยังช่วยทำให้นะครับลำไส้ใหญ่ของเรานะครับบีบตัวได้ดีมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเป็นวุ้นๆพวกนี้นะครับก็ยังช่วยในเรื่องของการลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันนะครับช่วงนี้เพื่อนๆอยู่ที่บ้านนะครับ work from home ที่บ้านไม่ทราบว่าน้องนุ่นนะฮะแม่นุ่นนะครับทำขนมบ่อยนะครับขาดไม่ได้นะครับชิมแป้งบ่อยนะครับขาดไม่ได้นะครับช่วยลดได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ๊ตเบต้ากูแคนนะครับเราฟัง เป็นเบต้ากูแคนนะครับก็คนละตัวกับที่อยู่ในตัวของ โปรตีนนะครับผมเบต้ากลูแคนตัวนี้นะครับมาจากข้าวโอ๊ตนะครับมาจากประเทศสวีเดนนะครับคือส่วนของข้าวโอ๊ตนะครับที่ทำให้เป็นกากย่อยนะครับให้ร่างกับร่างกายนะครับเส้นใยพวก เบต้ากลูแคนพวกนี้นะครับช่วยดูดซึม น้ำซับน้ำนะครับแล้วก็ขับออกทางอุจจาระนะครับทำให้ร่างกายเราต้องการสร้างน้ำดีใหม่จากคอเลสเตอรอลแล้วส่วนที่ดีมากๆเลยนะครับก็คือว่าทำให้เรานะครับลดคอเลสเตอรอลได้นะครับถามว่า อย่างตัวดีท็อกบางชนิดหรือว่าบางประเภทเนี่ยเขาแค่ เอาอุจจาระเก่าออกนะครับแต่ตัว FLO ตัวนี้นะครับเมื่อมีโอ๊ตเบต้ากลูแคนเข้าไปเนี่ยครับยังทำให้เราสามารถที่จะ ทำให้น้ำดีเราเนี่ยนะครับ ผลิตอยู่บ่อยๆแล้วช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดเราได้โดยทางอ้อมด้วยเหมือนเป็นการดีท็อกครับเพื่อนๆนะครับช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะครับโดยลดความอยากของอาหารแน่นอนเมื่อมันมีกากใยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มนานใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยรักษา น้ำตาลในเลือดนะครับส่งเสริมระบบย่อยอาหารและเข้าขับถ่ายแล้วก็ทำงานได้ดีนะครับ ยังสามารถช่วย ในเรื่องของลดคอเลสเตอรอลได้ดีอีกด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าจะเกี่ยวพันกับระดับน้ำตาลในเลือดอะไรพวกนี้ทีนี้มาดูนะครับว่าโอ๊ตเบต้ากลูแคนนะครับเห็นไหมครับว่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับระดับน้ำตาลในเลือดตัวอื่นนะครับกราฟเนี่ยจะเทียบให้เห็นเลยว่าการที่เราทานโอ๊ตเบต้ากลูแคนเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ทานพบว่านะครับช่วยรักษาระดับอุณหภูมิระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยได้ดีกว่านะครับกับคนที่ไม่ทานเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังลดไขมันอยู่หรือว่าคนที่ยังดูแลสุขภาพตัวเองอยู่นะครับ ทาน ไม่ว่าจะเป็นหลังจากเราทานมื้อหนักๆไปแล้วนะครับหรือว่าเราทานช่วงเวลาปกติก็คือว่าช่วงประมาณบ่าย 2 ทุ่มนะครับช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับก็ยังสามารถทำให้ช่วยลด ระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ยังช่วยทำให้ลดน้ำไขมันได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Pineapple Powder นะครับตัวนี้เนี่ยครับก็คือใครที่นะครับผมบอกเลยว่าใครที่ ทานโปรตีนอย่างของผมเนี่ยเมื่อก่อนทานโปรตีนจะทานโปรตีนสายธรรมชาติใครที่เป็นสายธรรมชาติใครที่เจอลูกค้าแบบเอ้ยไม่เอาเนี่ยสายธรรมชาตินะครับบอกได้เลยว่าสายธรรมชาติกินโปรตีนกินเนื้อเยอะพวกนี้ต้องทานเพราะว่า เจ้าตัวพวกนี้นะครับจะเข้าไปช่วยย่อยนะครับเอนไซม์โปรตีนนะครับให้เล็กลงแล้วก็สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ดีกว่าที่เราไม่ทานนะครับเพราะว่า ตัว Apple Powder นะครับ Pineapple Powder ตัวนี้นะครับจะมีเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากที่จะทำให้ ช่วยย่อยโปรตีน ให้เล็กลงแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายเพื่อนๆจะสังเกตได้เห็นว่าเวลาเราทานบาร์บีคิวเขาจะมีลักษณะของมีเนื้อใช่ไหมมีไก่มีเนื้อมีหมูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมีลักษณะของ สับปะรดเสียบไว้ให้เราทานด้วยอันนั้นก็คือช่วยทำให้เราย่อยเวลาเรากินเข้าไปเขาอยู่ในท้องช่วยย่อยแต่ว่าอันนี้มาในรูปแบบของการสารสกัดนะครับมันจะทำงานได้ดีกว่านะครับผมนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็น Broccoli Power นะครับก็จะมีสารสำคัญในตัวของมันนะครับก็จะช่วยเป็นหนึ่งป้องกันความเสียหายให้กับร่างกายเนี่ยนะครับเรียกว่าตัวนี้จะช่วยทำให้ยับยั้งเซลล์ที่เป็นเซลล์ที่ตายในร่างกายเราจะมีทั้งเซลล์ดีและเซลล์ไม่ดีใช่ไหมส่วนเซลล์ที่ตายเนี่ยเกิดจากร่างกายเราครับได้รับอนุมูลอิสระมากจนเกินไป แล้วพอเราได้รับเยอะๆเข้าเนี่ยถ้าเราร่างกายไม่ได้ถูก ทำลายหรือจำกัดเซลล์ที่เป็นเซลล์ตายพวกนี้จะกลายพันธุ์กลายเป็น เซลล์มะเร็งนะครับซึ่งบรอกโคลี powder พวกนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเข้าไปช่วยทำให้เซลล์พวกนี้นะครับไม่กลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งแล้วว่าป้องกันเชื้อโรคและป้องกันสารพิษนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของนะครับบรอกโคลี powder นะครับก็อยู่ใน FLO เหมือนกันนะครับผมนะครับก็ป้องกันการเปลี่ยนแปลงเอนไซม์นะครับอนุมูลอิสระสารพิษนะครับที่เข้าสู่ร่างกายนะครับโดย เฉพาะกระบวนการ antioxidant นะครับแล้วก็ต่อต้านการอักเสบในร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยกำจัดมลพิษสารพิษต่างๆนะครับในร่างกายไม่ว่าจะมาจากน้ำจากพืชจากสัตว์หรือว่าการจากที่เราทานอาหารต่างๆเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อต้านแบคทีเรียนั่นเองแล้วก็ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันนะครับ นะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ Dandelion Extract นะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่ในของโฟร์พลัมด้วยเหมือนกันนะครับมีทั้ง2ตัวเลยโฟร์พลัมแล้วก็โฟ pineapple นะครับ ตัวนี้เป็นถ้าพูดง่ายๆบ้านเราก็เรียกว่าเป็นสมุนไพรแต่ถ้าต่างประเทศก็จะเรียกว่าเป็นหญ้านะครับประเทศอังกฤษนะครับก็จะเรียกเป็นหญ้าแต่ว่าใช้เรียกว่าเป็นวิวัฒนาการของเขาแล้วก็ใช้มาหลายร้อยปีแล้วนะครับบ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นสมุนไพรแต่ทีนี้เอามาสกัดมาในรูปแบบนี้นะครับเพื่อนะครับช่วยกระตุ้นระบบการทำงานและการย่อยการทำงานของตับและการหลั่งน้ำดีทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าทำงานในเรื่องของการ ดีท็อกตับเห็นไหมครับทำให้ตับเราเนี่ยครับหลั่งน้ำดีขึ้นตัวนี้ทำงานประสานกันนะครับช่วยกันนะครับ มีสารในตัวที่เรียกว่าทารา ซาซินนะครับมีประสิทธิภาพในการล้างนะครับพิษในร่างกายล้างพิษทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ทำให้ลำไส้เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะจำกัดพวกเนื้อพวกไขมันพวกอาหารหรือว่าเป็นของทอดของกาแฟนะครับส่วนใหญ่หลักๆแล้วนะครับที่ลำไส้ทำงานหนักเลยแล้วก็ทำให้เกิดอนุมูลต้านสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากเลยก็คือเราจะกินพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกของหมักของทอดของดองแล้วก็ปิ้งย่างอะไรพวกนี้นะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยตัวนี้ช่วยได้นะครับผมแล้วก็ aloe vera extract นะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวสกัดจากว่านหางจระเข้นะครับก็จะทำให้ตัว เรียกว่าทำให้อุจจาระเราเนี่ยคุณสังเกตไหมมันเรียกว่าจะนิ่มนะครับคนที่ทานน้ำไม่ถึงคนที่ไม่มีตัวสารตัวนี้นะครับในร่างกายเนี่ยจะทำให้อุจจาระแข็งแล้วเวลาเราถ่ายเนี่ยเกิดการเรียกว่า มีแผลตรงบริเวณลำไส้ใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็กำจัดเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ที่เป็นเซลล์ปกตินะครับและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับเรียกว่า macrophage นะครับคือ ป้องกันนะครับไม่ให้เกิดนะครับเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ที่เสียหายทำหน้าที่ การติดเชื้อในร่างกายต่างๆนะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นการทำงานที่ประสานกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ว่านหางจระเข้นะครับสายพันธุ์แอฟริกานะครับก็จะเป็นสารสกัดในตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามิน B3 นะครับก็ตัวช่วยทำงานให้เอนไซม์ต่างๆทำงานได้อย่างดีขึ้นนะครับเผาผลาญไขมันช่วยย่อยทำงานนะครับแล้วก็ช่วยลดนะครับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะครับก็คือพอเวลาเราทานที่เป็นลักษณะของไขมันพวกนี้เข้าไปเยอะนะครับแน่นอนครับกลุ่มคนที่เบาหวานความดันนะครับพวกนี้นะฮะก็คือเป็นกลุ่มลักษณะของ คนที่เราสามารถไปแนะนำให้ทานได้เลยนะครับบอกว่าไม่ได้ช่วยให้หายนะครับแต่จะช่วยบรรเทาอาการให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรับรองได้ว่าอาการที่จะแบบว่าเวียนหัวมึนหัวนะฮะลด ระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือใช้ตัวโฟลเราแนะนำได้นะครับแล้วก็ บำรุงผิวหนังผิว ลิ้นนะครับแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆในระบบร่างกายเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับก็พี่โอ๋ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเอ้ยช่วยบำรุงผิวด้วยลิ้นด้วยนะครับตัวเองก็เพิ่งสังเกตตัวเองนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูรอบหลังนะครับแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็ ทำ2ตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลกลูโคส ก็น้ำคาร์โบไฮเดรตนะครับไขมันเพื่อให้ได้เป็นพลังงานหมายถึงว่าช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญ ที่เป็นที่เราทานเข้าไปที่เป็นไขมันนะครับกับน้ำตาลนะครับแล้วก็ช่วยทำงานให้อินซูลินเนี่ยไม่เหวี่ยงนะครับรักษาระดับน้ำตาลในเลือดจุดเด่นหลักๆของโฟเลยที่พี่โอ๋พูดมาทั้งหมดเลยตอนนี้ก็คือว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า นะครับจะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมน้ำตาลลดการดูดซึมแป้งลดการดูดซึมไขมันเพื่อนๆสังเกตนะครับอันนี้คือสามารถที่จะเอาไปบอกกับ ผู้ที่เราอยากที่จะแนะนำสินค้าได้นะครับว่า สินค้าเรานะครับช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับก็ยังช่วยในเรื่องการเผาผลาญนะครับช่วยในเรื่องของการดูดซึมให้สดชื่นนะครับแล้วก็ยังทำให้เรานะครับสังเคราะห์ไขมันนะครับแล้วก็ยังทำให้เราสามารถที่จะเสริมสร้างแคลเซียมเรากระดูกเราให้แข็งแรงได้ด้วยนะครับประโยชน์นะครับจาก ไฟเบอร์เห็นไหมครับว่าป้องกันอนุมูลอิสระนะครับจากสารพิษเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับกระตุ้นการทำงานของตับล้างสารล้างตับดีท็อกตับได้ด้วยนะครับก็ใครที่เลือดฝาดหน้าเป็นฝ้านะครับ คือหน้าหมองพูดง่ายๆหน้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผิวพรรณจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับลองทานไปเรื่อยๆนะครับแนะนำว่านะครับให้3 กล่องนะครับถึงจะเห็นผลนะครับนะครับก็เป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคนะครับรักษาสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดช่วยการดูดซึม วิตามินแร่ธาตุแน่นอนเมื่อลำไส้เราสะอาดเราก็จะดูดซึมสารอาหารดีๆได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยย่อยช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ที่มาสารสกัดจากนะครับสับปะรดเลยนะครับช่วยสมานแผลในท้องแล้วก็ดีท็อกนะครับช่วยในเรื่องของการขับถ่ายควบคุมน้ำหนักนะครับอินูลินต่างๆนะครับผงฟรุกโตสโอลิโกซาไลด์นะครับผง โซเดียมฮักนะครับโอ๊ตเบต้ากลูแคนพวกนี้ครับสามารถส่วนช่วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานนะครับเห็นไหมครับว่าแม้ขนาดว่าเรานอนก็ยังสามารถที่จะเผาผลาญพลังงานแล้วก็ลดไขมันได้ด้วยนะครับ ก็เนี่ยนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป หา ลูกค้านะครับอาจจะเหมือนที่แม่คนรุ่นบอกเมื่อกี้นะครับว่าสามารถที่จะหารครึ่งกันไหมหรือว่าจะทำตลาดกันไหมนะครับแนะนำว่านะครับ3กล่องขึ้นไปนะครับคุ้มมากๆกับโปรโมชั่นชุดนี้นะครับก็น้องหมวยก็ตอนนี้ก็จัดโปรตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็นะครับก็จะไปจัดโปรให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมนะครับทีนี้ก็มาแบ่งปันนะครับก็เรียกว่างามไส้นะครับงามไส้นะครับวันนี้นะครับเมื่อเราดูแลสุขภาพตัวเองแล้วนะครับถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพลำไส้เรานะครับถือว่าเรายังไม่ที่สุดนะถือว่ายังไม่ที่สุดและถือว่ายังไม่จบนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับใน วงการแพทย์นะครับเขาถือกันว่านะครับถ้าวันนี้เราสามารถที่จะดูแลนะครับ โปรไบโอติกในร่างกายเราได้ดีมากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เพื่อนๆนะครับจะไปหาหมอเนี่ยแทบจะน้อยมากเลยแต่ถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับไม่ดูแลโปรไบโอติกร่างกายโดยการเพิ่มพรีไบโอติกอาหารพรีไบโอติกเข้าไปนะครับรับรองได้ว่านะครับ โรคที่พี่โอกล่าวมาข้างหน้าข้างต้นนะครับต้องโรคใดโรคหนึ่งเราต้องได้เจอกันแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับคงสุขภาพดีลำไส้สะอาดงามไส้กันทุกคนครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็น